สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเขียวขจี Channel นะครับ มาพบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการเพาะเมล็ดผักสลัด ซึ่งจะเป็นสลัดกรีนโอ๊กนะครับ ในวันนี้จะมาทำการเพาะเมล็ดผักสลัดกรีนโอ๊กในฉบับของเขียวขจีนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในขั้นการทดลองปลูกนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าคือผมไม่ได้เป็นอาจารย์ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการปลูกผักอะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าที่ผมอยากทำให้ทุกคนดูก็คือ เหมือนกับว่าเป็นการศึกษาสำหรับคนที่ยังไม่เคยปลูก หรือว่าอาจจะไม่รู้วิธีขั้นตอนอะไรแบบนี้ครับ ก็จะได้มาลงมือทำไปพร้อมๆกัน ซึ่งผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันครับ วันนี้ก็เลยพาทุกคนมาดูว่าวิธีการเพาะเมล็ดผักสลัดนั้น จะมีขั้นตอนและวิธีการอย่างไร เดี๋ยวมารับชมกันเลยครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือ จะเป็นนี่ครับ ถาดรอง แล้วก็ฟองน้ำ ซึ่งฟองน้ำตัวนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ แผ่นหนึ่งจะมีประมาณ เก้าสิบหก เรียกว่า เก้าสิบหก หลุม หรือว่า เก้าสิบหก ชิ้นก็ได้ครับ เวลาเรานำเมล็ดผักลงไปอย่างเงี้ย ก็จะได้ เก้าสิบหก เมล็ดพอดีครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับที่เราขาดไม่ได้ จะเป็นเม็ดผักสลัดนะครับ เมล็ดผักสลัดวันนี้ก็จะเป็นกรีนโอ๊คครับ อันนี้จะเป็นเมล็ดเคลือบนะครับ สั่งจากใน Lazada เหมือนกันครับ สั่งมา หนึ่งร้อย เมล็ด ราคาจะอยู่ที่ แปดสิบ บาท ตัวนี้นะครับ เราสามารถสั่งได้ตามร้านค้าออนไลน์ แล้วก็นี่ครับ ที่คีบเมล็ด เพื่อที่เราจะได้หยิบเมล็ดแบบสะดวกนะครับ นำมาใส่ในฟองน้ำ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์คร่าวๆนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับอฟองน้ำของเราตอนนี้ยังเป็นฟองน้ำแบบแห้งๆอยู่นะครับ การที่เราจะเอาเมล็ดผักสลัดลงไปได้นั้น ต้องทำให้ฟองน้ำมันชุ่มก่อน เพราะฉะนั้นแล้วเราควรมีนี่ครับ อ่ะ ผมได้เตรียมน้ำไว้แล้ว เราก็ทำการเทน้ำลงไปได้เลย อันนี้ก็เทน้ำลงไปให้ทั่วเลยนะครับ เวลาเราเทลงไปเรียบร้อยแล้ว เราต้องทำให้ฟองน้ำ อิ่มน้ำด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ฟองน้ำนั้นมีความชุ่มอยู่ตลอดเวลา จะทำให้เมล็ดผักของเราเนี่ยงอกเร็ว โอเคครับ อันนี้เป็นการไล่ฟองอากาศ ออกจากฟองน้ำนะครับ เพื่อทำให้ฟองน้ำอุ้มน้ำได้นั่นเอง ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ค่อยๆทำไป กลับด้านด้วยก็ได้ครับ เพื่อให้น้ำซึมเข้าได้อย่างรวดเร็ว ขั้นตอนนี้ต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่า ฟองน้ำของเราอุ้มน้ำได้ไม่ดี เมล็ดผักของเราอาจจะ งอก ไม่สมบูรณ์ หรือว่าอาจจะไม่งอกเลย เพราะว่าฟองน้ำมันไม่ชุ่ม เพราะว่าจะไม่มีตัวกระตุ้น ทำให้เมล็ดของเราชุ่ม ทำให้เมล็ดของเรางอกนะครับ อันนี้ก็ต้อง พิถีพิถันเป็นพิเศษนะครับสำหรับขั้นตอนนี้ แต่จะว่าไปทุกขั้นตอนก็ต้องพิถีพิถันเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับ เราก็ใช้มือแตะแตะแตะดูนะครับว่า พอใช้ได้หรือยัง ถ้าเกิดว่ายังก็ อ่ะอีกสักนิดนึง อ่าโอเคครับลองแตะดู อ่าอันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ครับใช้ได้ อ่านี่ผมลืมบอกไปนะครับ สำหรับน้ำที่ใช้นะครับ อ่าถ้าของผมก็จะเป็นน้ำประปา ซึ่งน้ำประปาหมู่บ้านผมเนี่ยอันนี้จะไม่มีคลอรีนนะครับ ก็จะเป็นน้ำจากหนองน้ำธรรมชาติ ก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้เหมือนกัน ก็ถือว่าสะอาดอยู่ อาจจะมีแมลงตกลงมาด้วยนิดหน่อยครับ แต่ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติครับ ต่อไป เราจะมาทำการ คีบเมล็ดนะครับ ลง ช่องของฟองน้ำแต่ละช่องนะครับ ก็ เตรียมเมล็ดเรียบร้อยนะครับ ก็นำที่คีบ มาคีบเมล็ดใส่ได้เลย อันนี้ ใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับ เอาลงฝั่งไหนก็ได้ พยายามอย่าเอาลงให้ลึกมากจนเกินไปนะครับ ให้ตัวเมล็ดเนี่ย พ้นจากฟองน้ำขึ้นมานิดนึง อ่าครับ ค่อยๆทำไป ทีละช่องทีละช่อง จนกว่าจะหมดนะครับ เหตุผลที่ผมใช้เมล็ดเคลือบก็เพราะว่า ผมเคย ลองเมล็ดที่ ที่เป็นเมล็ดจริงๆเลยครับ คือแบบไม่ได้มีอะไรเคลือบอย่างเงี้ย คือตัวนั้นมันค่อนข้างจะ งอก ช้านิดนึง อันนี้สำหรับตัวผมนะ แต่สำหรับ พี่ๆ คนที่แบบ เขามีความชำนาญแล้วอย่างเงี้ยครับ หรือว่า พี่ๆเขาปลูกแบบเป็นอาชีพหลักอยู่แล้ว เป็นสวนหรือว่าเป็นฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาอาจจะมองว่าเป็นเรื่องง่าย แต่สำหรับคนที่หัดทำใหม่หรือว่าลงมือทำ ใหม่ เป็นมือใหม่อย่างผม หรือว่าหลายๆคนที่เพิ่งทำก็ ใช้เป็นเมล็ดเคลือบก็ได้นะครับ ลองดูครับ อ่า ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ คือ ผมก็ไม่รู้ว่าฝั่งไหน เป็นรากหรือว่าฝั่งไหนเป็นในส่วนของ ของใบที่เขาจะงอกขึ้นมา แต่ จริงๆแล้วผมคิดว่าถ้าโดยธรรมชาติของพืชเนี่ย เวลารากเขางอกออกมาใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่างอกขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ย คือเขาก็อาจจะมีการชอนไชลงไปข้างล่าง อันนี้โดยธรรมชาติของเขา ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ แต่ก็ต้องมาดูอีกทีนึงครับ หลังจากที่งอกแล้วจะเป็นแบบไหน มือใหม่จริงๆครับ ขนาดขี้เมล็ดยังหล่น โอเคครับ เรียบร้อย อ่า พอเรานำเมล็ดลงฟองน้ำเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ต้องหาเป็นถาดที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็น เป็นผ้า เป็นพลาสติกอะไรแบบนี้ก็ได้คลุมไว้นะครับ แต่ว่าต้องทำให้ อ่า ทึบแสงหน่อยนะครับ ก็ทำให้มืดไปเลย จะเอาไว้ในห้องธรรมดาของเราก็ได้ หรือว่าห้องน้ำอะไรแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าต้องหาที่คลุมไว้เพื่อกันแมลงที่จะมาเจาะเมล็ดนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า หลังจากที่เราหาอะไรคลุมเรียบร้อย เดี๋ยวอีกสักประมาณวันสองวัน เดี๋ยวเราจะมาดูผลอีกทีนึงว่าเมล็ดที่เราทำการเพาะเนี่ย เปอร์เซ็นต์การงอกจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม จะงอกทุกเมล็ดหรือเปล่า อันนี้คือเราใช้เมล็ดเคลือบแล้วนะครับ ต้องลองดูว่าจะได้ผลตามที่พี่ๆหลายๆคนได้แนะนำมาหรือเปล่า อันนี้คือผมก็ไปศึกษาใน YouTube อีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งขั้นตอนวิธีอาจจะไม่ได้เป๊ะๆตามที่พี่ๆหลายๆคนบอก เพราะว่า อ่า เราไปศึกษาเป็นแนวทางแล้วนำมาปรับใช้ เป็นวิธีในแบบฉบับของตัวเราเอง ซึ่งถามว่าผิดไหม มันก็ไม่ผิดครับ อันนี้ผมมองว่าไม่ผิด เพราะว่าวิธีและแนวทางของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่เราก็ต้องยึดวิธีการของพี่เขาส่วนหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าเราก็เป็นมือใหม่ เพิ่งจะลองหัดทำ เพิ่งจะลงมือทำ โอเคครับ เดี๋ยวรอตามดูผลกันอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันว่าจะเป็นยังไงครับ มารอติดตามกันครับ